วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจุดลงทะเบียนนะคะ ของมีผู้มาร่วมงานแล้วก็ผู้ที่จะรับประกาศเกียรติคุณนะคะ มีขนมเบรก แล้วก็มีบูธอีเวนต์ต่างๆนะคะ มหิดล University มีของยูเนสโกนะคะ แล้วก็
แต่งอะไรกันเข้ามาหรือเปล่า
กรมส่งเสริมการเรียนรู้เขตตลิ่งชัน นี่นะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆ
อ่าด้านอ่า
มีให้วาดรูปด้วยนะคะ เป็นสื่อการเรียนรู้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหลักสูตรการรู้หนังสือไทยนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆของเขตวัฒนานะคะ ด้านนี้แนะนำการอ่านหนังสือ อีบุ๊กค่ะ อี ที วี ถ่ายทอดสดค่ะ ท่านรองเอกราชนะคะ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้มาถึงที่งานค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ทะเบียนสกรดีเด่นระดับประเทศ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ มีนิทรรศการที่ดีๆนะคะ
คาร์บอนไดออกไซด์ออกจากชั้นบรรยากาศ ซึ่งจะช่วย
สกรระดับเขตคลองเตยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มามีอะไรมาโชว์คะ
มาจะเป็นของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้สกรเขตคลองเตย เราจะทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
อ๋อ เป็นอีบุ๊ก
ใช่ค่ะ ที่เรานำมาโชว์นี่คือตอนนี้เนี่ยหนังสือแบบนี้ค่ะ เรานำมาอัปโหลดลงไว้ใน คิว อาร์ code หมดแล้วนะคะ เป็นศูนย์บริการเพื่อการเรียนรู้ค่ะ
อ๋อเด็กๆ อ่านอ่านได้ง่าย
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็กิจกรรมผู้สูงอายุก็มีค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการงานประด
อ๋องานศิลิปะงานประดิษฐ์
ษฐ์ใช่ค่ะเป็นงานฝีมือของผู้สูงอายุหมดเลย แล้วก็ช่วงบ่ายมีผู้สูงอายุมารำแสดงโชว์ที่ชั้นสามด้วย
อ๋อ อ๋อ มี มีการแสดงนะคะ
อยากให้ขึ้นไปดูใช่ค่ะเพราะสูงท่านสูงอายุเนี่ยจะมีการเรียนรำเรียนประดิษฐ์เนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้นำของตรงนี้ค่ะมาโชว์แล้วก็รำโชว์ด้วยแต่ว่าเป็นช่วงบ่าย ถ้ายังไงเชิญไปที่ชั้นสามนะคะ
ค่ะ ค่ะสกรระดับเขตวัฒนานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งเสริมการเรียนรู้
อา เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ในกลุ่มเป้าหมายของนักศึกษาที่ เอ่อ ต้องการเรียนรู้ภาษาไทย
อ๋อ
ซึ่งกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายตรงนี้อาจจะแบ่งเป็นในกลุ่มของนักศึกษาต่างชาติที่มาทำงานในไทย หรืออีกกลุ่มนึงคือกลุ่ม กลุ่มคนไทยเองที่พลาดโอกาสการเรียนรู้ในระดับที่เป็น primary school หรือระดับประถมค่ะระดับการศึกษาเบื้องต้น
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ เพราะว่าคนไทยเราเองบาง บางน้องนักศึกษาที่เข้ามาเรียนนะคะ บางท่านเนี่ยอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้เลย
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นคนชาติอะไรคะ
เอ่อ ของ ของ สกรเขต
ที่มี
เขตวัฒนาเนี่ยค่ะ มี มีทุก
ทุก
ทุกไอ้นี่เลยมีตั้งแต่พม่า
ทุกชาติเลย พม่
ค่ะพม่าเขมรแล้วก็เอ่อในกลุ่มของพวกมาเลเซียก็มี
เมียนมา โอ้เหรอโอ
ใช่
้
ค่ะกลุ่มนักศึกษาที่เป็นแบบชายแดนอย่างเงี้ยค่ะ
ชาติพันธุ์
อ่าแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์ โอ้นี่นี่ดูนี้นะไม่เป็นสื่อนะคะโอ้เยี่ยมเลยนะคะเป็นการเพิ่มทักษะด้านภาษาไทยให้กับ
พวกกะเหรี่ยงอะไรพวกเนี้ย ใช่ ค่ะ
แต่จริงๆจริงๆก็อยากให้ได้คนไทยก่อนแต่คนไทยก็เก็บตกไงครับ
คนต่างชาตินะคะ อ๋อคนไทยเออค่ะ
คนไทยก็คือการคือเป็นการสอน
คนไทยด้วยนะคะ
คือถ้าเป็นโรงเรียนในระบบโรงเรียนเนี่ยเขาจะว่าสอนตั้งแต่อนุบาล
นี่ โอ้ค่ะ
ครับการอ่านออกเขียนได้
ค่ะนี่ผลงานผู้ผลงานของผู้เรียนเลยนะแฟ้ม
การรู้ระดับ นะครับ นี่คือผล ของผู้เรียนครับของผู้เรียนครับ
portfolio
ครับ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 
สกลเขตตลิ่งชันนะคะโอ้ส่งเสริมบุคบุคคลออทิสติกนะคะแล้วก็ครอบครัวอย่างยั่งยืนนะคะนี่มีสื่อการเรียนรู้นะคะลงทะเบียนนะคะ
ไปเลยครับน้องๆเข้าไปเลยครับ อ่า
twenty-four ceremony hosted by the Department of Learning Encouragement, Ministry of ให้กับพิธีเปิดงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซ้อมรันคิว
ด้วยค่ะ And now the International Literacy Day twenty twenty for Mutual Understanding and Peace is officially commenced.
ซ้อมค่ะ ซ้อมเสมือนจริงก่อนถ่ายทอดสดเตรียมพื้นที่นะคะ
Congratulations.
บริหารนะคะจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะเรียนเชิญค่ะและคณะจากสำนักงานยูเนสโกส่วนภูมิภาคณกรุงเทพมหานครค่ะดรสุเทพแก่งสันเทียประธานในพิธีคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้วันที่ แปด กันยายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ตามมติข้อเสนอของเวทีการประชุมรัฐมนตรีศึกษาโลก เรื่องการขจัดการไม่รู้หนังสือ ณ กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเก้า กันยายน
Lack access to education in a language they speak or understand. In Africa,
นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการเรียนรู้การรู้หนังสือ เพื่อเน้นย้ำและกระตุ้นเตือนให้สังคมเห็นถึงความสำคัญของการรู้หนังสือ และการศึกษาเพื่อการพัฒนาบุคคล ชุมชน และสังคมของทุกประเทศทั่วโลก การรู้หนังสือเป็นพื้นฐานความรู้ที่จำเป็นของมวลมนุษยชาติ ที่จะใช้ในการดำรงชีวิตในโลกยุคใหม่ ของสพทอาชีวะหรือสชโดยซ้ำไป เนื่องจากว่าการจัดการศึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นการจัดการศึกษาตลอด ทุกช่วงวัยนะครับ ตั้งแต่เกิดจนถึงผู้สูงวัยนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ ท่านให้ความสำคัญ ท่านบอกว่าการพัฒนายกระดับคุณภาพของคนไทยต้องใช้การศึกษาเป็นฐาน แต่ในขณะปัจจุบันนี้ การศึกษาของไทยเองนะครับ มีคนที่ หลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ขอให้การจัดการครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เพื่อทำพิธีเปิดนะคะ ค่ะ Four, three, two, one. And this is the card. ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานวันที่สากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ And now the International Literacy Day twenty twenty-four under the theme Promoting Multilingual Education, Literacy for Mutual Understanding and Peace is observed commenced by UNESCO ส่วนภูมิภาคณกรุงเทพนะคะ The chairperson to present a token of appreciation to the representative from the Director of UNESCO Regional Office in Bangkok. ขอเสียงปรบมือค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และขอเชิญท่านอธิบดีค่ะ มอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านประธานในพิธีค่ะ And the Director General to present a token of appreciation to the chairperson. ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะทีละภาพ เฟรมนะคะเอานะคะ one two three
ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
big smile one two three ขอเป็นตัว L ได้ไหม ค่ะ และรางวัลแรกนะคะ จะเป็นรางวัลจากโครงการ Learning Coin เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาระยะที่ สอง ระดับผู้บริหารนะคะ พร้อมนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายกค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ผู้แทนนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลินะคะ รางวัลผู้มีผลงานดีเด่น คุณกฤชพันธ์ทองนุ่มนะคะ ภูมิปัญญาเครือข่าย สกรระดับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ รางวัลชมเชยนะคะ คุณสมหวังสุขพ่วงนะคะ รางวัลที่สองนะคะ คุณอธิจิตอาภรณ์พงศ์ค่ะ รางวัลสุรนานะคะ สำนักงานสกรประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านรองมานะคะ รับสองรอบ ตามติดไปด้วยรางวัลที่สามนะคะ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอย่างยั่งยืนและสันติภาพ ร่วมกันสร้างอนาคตที่ทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโตได้ด้วยพลังของการรู้หนังสือนะคะ Let us commit to advocating for literacy as a cornerstone. สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ปีหน้าค่ะ Thank you very much and see you next year. ค่ะ เราจบการในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ จะเชิญ
เข้าสู่ช่วงบ่ายนะคะ ของงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งในช่วงบ่ายนี้นะคะ ก็จะเป็นการบรรยายพิเศษค่ะ เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านดรมิรินดาบุระรุ่งโรจน์นะคะ มาเป็นวิทยากรเพื่อบรรยายในช่วงบ่ายนี้ค่ะ ในลำดับแรกนะคะดิฉันขอภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สาขาที่ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษศึกษาแบบทวิพหุภาษาเพื่อการรู้หนังสือและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ ท่านดรมิรินดาค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านพิธีกรมากนะคะ แล้วก็ เรียนท่านอธิบดีนะคะ ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ รวมถึง ผู้แทนผู้อำนวยการองค์การยูเนสโกคุณริกาโยโดสุนะคะ รวมถึง ผู้เป็นนักภาษาศาสตร์นะคะ นักภาษาศาสตร์โดยส่วนใหญ่ใน ทั่วโลกนะคะจะมองว่าความหลากหลายของภาษาเนี่ยเป็นเหมือนกับสีสัน ของดอกไม้นะคะ ยิ่งภาษาเยอะ ดอกไม้บนโลกใบนี้ก็จะยิ่งมีสีสันเยอะ การยอมรับเลยนะคะว่าเรามีภาษาที่หลากหลาย ตัวที่ว่าความหลากหลายทางชีวภาพที่เกิดขึ้นในภูมิภาคหรือว่าในทวีปเหล่านั้นนะระบบตัวเขียนหรือว่าระบบเขียน
ภาษาถิ่น มลายูเทียบกับภาษาไทย
ในภาษาท้องถิ่นโดยใช้อักษรไทย เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปสู่การเขียนภาษาไทยได้โดยตรงนะคะ
ด่วนค่ะ เดี๋ยวขอเก็บจอนะคะ เดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านรองอธิบดีนะคะ ท่านเอกราชวีวัฒน์นะคะ มอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับท่านดรมิรินดาด้วยนะคะ ปรบมือให้ด้วยนะคะ
มอบของที่ระลึกค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมอย่างมากมายนะคะ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาแบบพหุภาษานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เราดำเนินการอยู่แล้ว แต่มาเรียนรู้ให้ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบเราได้ดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ของงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งเราจัดกันภายใต้นะคะ การส่งเสริมการศึกษาแบบพหุภาษาการรู้หนังสือเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันและเพื่อสันติภาพนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ